สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ X นะครับ ช่อง exp channel นะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับโปรลีกซีซั่นที่ ห้า นะครับ ไปผ่านไปประมาณสัก สองสามอาทิตย์แล้วนะครับผมก็ผมก็จะเริ่มทำการค้นหานักแข่งหน้าใหม่นะครับ น้องๆหน้าใหม่ที่มีฝีมือแต่ไม่มีโอกาสผมก็เห็นในไลฟ์สดผมบางทีก็มีมาบ่นบ้างว่า พี่ผมตึงมาก พี่ผมตึงมากแต่ผมไม่มีโอกาส พี่ผมไม่รู้จะไป test กับใครนู่นนี่นั่นนะครับ ในทุกๆปีเนี่ยมันจะมีเด็กคนหนึ่งที่ จะผุขึ้นมาก็คือเหมือนเป็นดาวรุ่งเล่นดีเล่นเก่งนะครับ เป็นที่น่าสนใจต่อหลาย ๆ ทีมนะครับผมอาจจะมาจากทีมโปรลีกที่มีอยู่แล้วน้องๆน้องที่แบบมีผลงานอยู่แล้วแล้วแล้ว ทำผลงานได้ดี อย่างปีนี้ก็จะเป็นเคโรโลเนาะที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะมา test หาน้องคนนั้นนะครับ คนคนนั้นจะเป็นใครจะเป็นน้องหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการคัดคนของพี่นะครับ เป็นยังไงและทำไมถึงต้องเอาแบบนี้ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ถึงจะได้มา test นู่นนี่นั่น เพราะอะไรเดี๋ยวมาตอบกันในคลิปวิดีโอนี้กันเลยครับผมไปรับชมกันเลยครับ
เปิดตัวแล้วกับกิจกรรมสุดร้อนแรงประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ไอเทมเดือดที่คุณหรือใครๆก็ไม่ควรพลาดสี่พฤศจิกายน top up คู่หูตัวใหม่มาพร้อมกับ reload โหมดคนคูลห้าพฤศจิกายนทอมสันกระชากวิญญาณกับ skin ปืนทอมสันที่มาคู่พร้อมกับปืนคอสายเจาะ ice wall และสายโดดร่มงานนี้บอกเลยดัน rank กันไป Grand แบบสบายๆหกพฤศจิกายนแก๊งสี่สีออกปฏิบัติการล่าค่าหัวเจ็ดพฤศจิกายนกลับมาอีกครั้งแฟชั่นเที่ยวฉีกับ FreeFire และ FreeFire Max ที่ Garena FreeFire Thailand ว้าวว้าวว้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว งานนี้พลาดไม่ได้เลยครับทุกคนกับ skin ใหม่สุดเท่เปิดตัวแล้ว skin ทอมสันที่คุณหรือใครๆก็ไม่ควรพลาดเน้นสีน้ำตาลตัดสลับกับโลโก้สีขาวหลายดอกสุดเฟี้ยว งานนี้ยิงหัวแม่นขึ้นแน่นอนครับ กับค่าสถานะของปืน อัตรายิงบวกหนึ่งแม่นยำบวกสองและลดอัตรา reload เพียงแค่หนึ่งเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนครับยังไม่หมดเท่านั้น กิจกรรมนี้มาคู่กับ skin ปืนคอร์ดโอ้โห งานนี้ครับบอกเลย สายทะลุ ice wall ไม่ควรพลาดจริงๆครับกับกิจกรรมนี้ skin ปืนสุดโหดเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ห้าพฤศจิกายนจนถึงวันที่สิบสองพฤศจิกายนนี้เจ็ดวันเท่านั้นกับ Garena FreeFire Thailand
เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการ test นักแข่งหน้าใหม่กันนะครับ ว่าผมมีวิธีการ test ยังไง และมีการคัดสรรคนยังไงนะครับผมอันดับแรกเลยนะผมก็จะโพสต์หน้าเฟซผมเลยนะครับ เพราะว่าผมมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ ห้าหมื่นหกพัน นะครับผมก็จะมีเด็กเยอะๆที่มาติดตามนะครับ บางคนก็อาจจะมาติดตามเพราะสนใจคลิปวิดีโอ บางคนก็มาติดตามเพื่อ อยากจะได้มา test clan test นักแข่งอะไรประมาณนี้นะครับผมก็วันนี้มาถึงแล้วนะครับอ่ะผมก็จะโพสต์ไปประมาณนี้ฮะเมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็จะ โพสต์ว่าไหนเด็กคนไหนที่บ่นบอกว่าตัวเองตึงๆอ่าไม่มีโอกาสแบบคนอื่นเฉยๆไหนใครพูดตึงจริงหรือเปล่าอ่าขอดูโปรไฟล์หน่อยนะครับ สิ่งที่ผมจะดูสามอันดับแรกนะก็จะมีหนึ่งเรื่อง โปรไฟล์จัดอันดับทีมล่าสุดนะครับขอเป็นล่าสุดแล้วก็โชว์ rank ล่าสุดด้วยนะครับผมมีผลมากนะครับบางคนไม่โชว์มาพี่ก็อาจจะมองข้ามไปเลยนะอ่าแล้วก็เรื่องอายุสำคัญมากนะครับเพราะว่าการแข่งเนี่ยเขามีเกณฑ์อายุนะฮะตั้งแต่ สิบสาม ปีถึง สิบหก ปีอ่านะครับประมาณนี้พอได้อยู่ สิบสาม ปีก็แข่งในประเทศได้โปรลีกในไทยได้แต่ถ้าไปแข่งระดับต่างประเทศไม่ได้นะระดับต่างประเทศนี่คือต้อง สิบหก ปีขึ้นไปนะก็ผมก็จะโพสต์ว่าขอมือถือนะครับอขอเป็นคนที่เล่นในมือถือนะครับแล้วก็คัดประมาณ ห้าสิบ คนแต่จริงๆไม่ถึงหรอกนะฮะเชื่อว่าในประมาณ เจ็ดร้อย คอมเมนต์เนี่ยมันจะมีสัก หนึ่งถึงสอง คนที่เด่นๆขึ้นมาเลยนะครับก็วิธีการคัดของผมไม่ยากนะครับหลังจากที่ผมเปิดมาเนี่ยผมก็จะเห็นแล้วน้องๆมาโพสต์โปรไฟล์แล้วอ่ะผมคลิกดูเลยนะฮะอันดับแรกที่ผมดูเลยนะฮะคือความเสียหายเฉลี่ยนะครับอ่า ไม่ดูอันอื่นนะฮะดูอันนี้เป็นหลักก่อนเลยอันนี้น้อง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับคือตั้งแต่มีระบบชุบเข้ามาเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยคือ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย นี่คือตึงมากเลยนะคือก๊อตมากเลยนะครับ แต่ตั้งแต่เรามีระบบชุบขึ้นมานะครับอ่า rate ค่าความเสียหายเฉลี่ยเนี่ยมันต้อง สองพัน up อ่า สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย อันนี้คือแบบกำลังเด่นกำลังดีเลยนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย สำหรับผมอ่าอ่าค่อนข้างจะน้อยไปค่อนข้างจะน้อยไปนะครับคือเป็นนักแข่งได้ไหมเป็นได้นะฮะแต่ว่ามันจะพี่จะอธิบายอย่างนี้นะครับน้องๆหน้าใหม่เนี่ยคือมีความเก่งอยู่แล้วถูกไหมถ้าพี่คัดมาเนี่ยคือมีความเก่งแน่นอนมีความเก่งแต่ว่ายังขาดเรื่องของประสบการณ์อ่าเรื่องของประสบการณ์เนี่ยผมพอที่จะยัดให้ได้นะครับคือเอาไปลงห้องซ้อมและก็แจงวิธีการเล่นตำแหน่งการเล่นนู่นนี่นั่นอ่ะอันนี้พอพอเสริมให้ได้นะครับคืออย่างนี้ถ้าค่าความเสียหายเฉลี่ยเนี่ยมันน้อยนะฮะอย่าง หนึ่งพันห้าร้อย พี่ก็ต้องใช้เวลานานในการยัดประสบการณ์เข้าไปเยอะอีกถูกไหมถ้าน้องมีความเก่งที่น้อยก็ต้องสอนกันเยอะอีกนะครับก็ถ้ามีค่าความเสียหายเฉลี่ย สองพัน ห้าพัน อ่ะ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย สามพัน อย่างเงี้ยคือพี่อาจจะไม่ต้องอ่ายัดอะไรเข้าไปเยอะอ่าเพราะว่าน้องมีมีความเป็นตัวเองอยู่แล้วนะครับ ก็คือสามารถเล่นและดูแลตัวเองได้อ่ะนะพี่ก็จะยัดเรื่องอื่นเข้าไปแทนอ่าไม่ต้องไปดูเรื่องของ skill play มากก็จะเป็นในเรื่องของระบบในการเล่นเป็นทีมแล้วก็เรื่องของแผนการลงจุดฟาร์มอ่าตำแหน่งในการเล่นอะไรพวกนี้พี่ยัดส่วนอื่นก็คือมันจะย่นเวลาเข้าไปนะครับถามว่าน้องๆเป็นได้ทุกคนอ่าเป็นได้ทุกคนค่าความเสียหายเฉลี่ย หนึ่งพัน สองพัน สามพัน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เป็นได้หมดนะครับแต่ ที่พี่คัดมาเนี่ยพี่ไม่ได้เอามาแค่ทำคอนเทนต์นะพี่จะเอามาทำทีมเอามาเป็นนักแข่งนะครับก็เลยขอคัดคนที่ดีที่สุดอ่าประมาณนี้น้องๆคงไม่โกรธพี่นะอ่าการที่น้องส่งมาก็ถือเป็นเรื่องดีจะได้รู้ว่าน้องผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมก็ประมาณนี้ในการคัดคนอ่ะใครที่อ่า โพสต์เข้ามาแล้วพี่มีถูกใจอ่าแปลว่าพี่เช็คแล้วพี่อ่าดูดูโปรไฟล์เราแล้วนะครับอาจจะยังไม่ผ่านนะอันนี้คือพี่บอกตรงๆเลยนะครับผมแต่เป็นได้ทุกคนอ่า อันนี้ค่าเฉลี่ย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับพี่อาจจะ พี่ก็จะไวมากพี่ดูปุ๊บ หนึ่งพันห้าร้อย อ่าพี่กดออกเลยนะครับก็คือมันไปดูส่วนอื่นไม่ได้ละนะครับ ผมจะเน้นค่าความเสียหายเฉลี่ยเป็นหลักอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ามาดูน้องคนนี้นะครับน้องคนนี้ผมกดว้าวว้าวไว้นะครับผมก็ ดูนะครับ น้องคนนี้โปรไฟล์ดีมากนะฮะเล่น สามร้อยสามสิบเก้า เกมนะครับค่าความเสียหายเฉลี่ย สองพันห้าร้อย เนี่ยเล่นเกมจำนวนที่เยอะมากๆเนี่ยแล้วค่าความเสียหายเฉลี่ยเนี่ยสูง ถือว่าเป็นเด็กที่ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็อัตรา คิว ดี เอส เนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดห้า ด้วยสูงมากๆสูงมากๆนะฮะอันนี้แซงพวกดิวพวกอะไรนะพวกสต็อปเลยนะนะครับผมอ่ะพี่ก็เลยทักไปหาเขานะครับผมทักไปนะฮะขอดู rank ล่าสุดด้วยอ่ะคนไหนที่น่าสนใจจริงๆนะครับก็เป็น rank สูง เป็น rank เจ็ดพันหกร้อย นะครับอ่าก็ถือว่ายังไม่ผ่านที่มันมีเกณฑ์อย่างนี้นะครับพอจำนวน rank สูงเนี่ยค่าความเสียหายเฉลี่ยเนี่ยต้อง สามพัน up ถ้าจะเป็น rank Grand หรือ rank ห้าพัน ขึ้นไปเนี่ย ค่าความเสียหายเฉลี่ยต้อง สามพัน up นะครับผมอันนี้คือเกณฑ์เกณฑ์การคัดคนของพี่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ก็บอกตรงเลยนี่ครับพี่อ่ะไออันนี้น้องเขาก็ทักมาเลยว่านี่ครับพี่ผ่านไหมครับพี่ก็บอกตรงเลยเนาะเกือบผ่านครับอ่าพี่ก็บอกตรงน้องจะได้ไม่เสียเวลานะครับอย่างน้องบางคนก็โปรไฟล์ดีมากนะโปรไฟล์แบบดีเลยค่าความเสียหายผ่าน คิว ดี เอส ผ่าน หลายๆอย่างผ่านแต่จำนวนเกมการเล่นเนี่ยน้อยมากๆนะครับน้อยมากๆแต่น้องบอกตึงมากผมตึงครับพี่อ่าแต่พี่ประเมินอย่างนี้การที่มีการเล่นจำนวนเกมที่น้อยเนี่ย ไปหรือว่าไปเล่นโหมดอื่นเยอะๆเนี่ยพี่ก็อาจยังให้ผ่านไม่ได้นะครับคือหลักๆพี่เอาน้องๆที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยเอาไปทำทีมแข่งอ่าเล่นแบบใหญ่เนาะก็ไม่ได้เล่น สี่สี่ นะครับพอเราไปเล่น สี่สี่ มากๆเนี่ยเราก็จะไม่ได้ฝึกการ move การการวิ่งการหาเหลี่ยมยิงการหามุมยิงต่างๆนานานะครับมันก็มันก็ไม่คุ้นเคยนะครับเพราะว่าเราเล่นแบบใหญ่เนี่ยน้อยมากๆนะครับแล้วก็พี่พี่ประเมินได้อย่างเงี้ยก็คือ มีสองแบบหนึ่งคือเราอาจจะไม่ไม่ค่อยชอบอ่าแบบใหญ่นะฮะอาจจะไม่ช่ำนะครับสองคืออาจจะไม่มีเวลาเล่นแบบใหญ่อะไรประมาณนี้เพราะงั้นการที่พี่จะคัดมาเนี่ยคือต้องมีเวลาเล่นอ่าต้องมีจำนวนเกมที่เยอะแปลว่าน้องคนนี้ทุ่มเทน้องคนนี้เขาเล่นแบบใหญ่เยอะมากอาจจะช่ำชองอ่าประมาณนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมติดไว้ติดต่อไว้สองคนนะครับมีน้องเดลต้าอันนี้ผมยังไม่รู้นะว่าน้องเขาเล่นดีแค่ไหนนะนี่น้องโพสต์มานะครับแล้วผมก็ทักไปหาน้องเลยตอนประมาณเก้าโมงนะพี่ผมก็บอกว่าขอดูโปรไฟล์ทีมหน่อยครับ rank ล่าสุดแล้วก็อายุด้วยอีกรอบหนึ่งนะนะครับอ่ะอันนี้เป็น จัดอันดับล่าสุดหนึ่งร้อยเกมนะครับ อัตราการสังหารสิบเอ็ดถือว่าเยอะมากนะครับเยอะมากๆเลยแซงเลยโดดเลยนะครับ ค่าความเสียหายเฉลี่ย สองพันหกร้อย นะครับน้องคนนี้ก็เลยผ่านนะครับในสายตาผมนะก็เดี๋ยวมัน test ในเรื่องของโปรไฟล์ผ่านแล้วนะครับเดี๋ยวต้องมา test สร้างห้องอีกรอบหนึ่งนะฮะผมขอดูการ fight หนึ่งหนึ่งอ่าการเล่นหนึ่งหนึ่งหน่อยว่า อ่ามีโอกาสในการชนะเนี่ยสูงไหมนะครับผมจะ test ประมาณ สองสาม รอบนะครับเอาโอเคครับผมก็ได้มาประมาณสองคนนะนะครับหลังจากที่ผม test ไปประมาณเกือบร้อยคอมเมนต์เลยนะฮะก็จะมีน้องเดลต้ากับน้องอนาวินนะครับผมผมไม่รู้ว่าใครเอาโปรไฟล์ตัวเองมาหรือเอาของคนอื่นมาก็คือนี่แหละฮะผมกันนะครับโดยการสร้างห้อง test อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเป็นฝีมือเราจริงๆหรือเปล่านะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสองคนนี้เนี่ยเวลา fight หนึ่งหนึ่งเนี่ย เชิงนักแข่งเลยเชิงตึงเลยคือจะจะเล่นได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสร้างห้องนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมใช้ BlueStacks สร้างห้องนะครับผมก็เดี๋ยว เชิญน้องมาเนาะผมมีเพื่อนอยู่แล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวอ่ะนี่ผมชวนอินดี้มาแล้วก็วอลนะครับวอสอ่ะ อีกคนหนึ่งเขาใช้รหัสเพื่อนนะครับ เพราะว่า skin น้องเขา อ่ามีไม่เยอะนะครับผมก็การ การแข่งนะครับอ่ะผมก็จะนี่เลยครับ การเล่นคือใช้ของได้หมดยกเว้นระเบิดนะครับผมก็ผมแจ้งน้องไปแล้วนะครับว่าขอดูหน่อยว่า โปรไฟล์เนี่ยมันตรงปกหรือเปล่าอ่าคือน้องสองคนนี้เป็นเป็นเป็น อ่า เป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่น่าสนใจ ที่สุดแล้วนะครับ เราขอดูการเล่นของน้องกันหน่อย วัดใช้ทางด้านของ ยู เอ็ม พี นะฮะส่วน อินดี้ใช้ปืนใหม่นะพี่ยังจำชื่อปืนใหม่ไม่ได้นะครับแข่งทั้งหมด สิบสาม เกมนะครับผมก็มันจะได้เห็นได้ชัดว่า หนึ่ง การหามุมเล่นการ fight ระยะประชิด การเล่น หนึ่งหนึ่ง เอาเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ยังไงนะครับผมก็ถ้าเก่งกันทั้งคู่เนี่ยมันก็จะ เอากันลงยากนะผัดกันชนะผัดกันแพ้นะครับผมมันเป็นเรื่องปกติมากนะสำหรับนักแข่งนะการ fight ให้ชนะหนึ่งหนึ่งเนี่ยถ้าเล่นเป็นแนว charger แนวหน้าเนี่ยคือคือมันต้องทำให้ได้นะต้องชนะต้องมีวิธีการฆ่าหนึ่งคนให้ได้นะครับต้องทำให้เป็นเรื่องง่ายเลยอะนะครับต่างคนก็คือรอวงจบเลยนะฮะหนึ่ง fight นะครับ ดูการขยับอินดี้เข้ามาแล้วเข้ามาปาดนะครับโดดปาดแต่ไม่มี damage ส่วนวัดต้องดูหามุมยิงนะ โอ้โหอินดี้นะครับ
First blood.
เก็บ kill แรกไปได้นะครับ ก็ยังเป็น fight ธรรมดาอยู่นะยังเป็น fight ธรรมดาอยู่คือต่างคนต่างน่าจะเก่งอ่ะ น่าจะเก่งนะครับยังมีความกดดันอยู่ผมมองว่าประมาณนั้นนะครับพอมันพอรู้ว่าเป็นการ test หานักแข่งอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบ กดดันนะอาจจะเล่นไม่เป็นตัวเองพอเรากดดันเนี่ยเราจะเล่นไม่เป็นตัวเองนะครับมันเป็นเรื่องปกติอินดี้พยายามหาพยายามเคลื่อนที่ตลอดนะครับ อันนี้คือเป็นจุดเด่นมาก นะ วัดก็คือเล่นเหมือนเล่นจังหวะชัวร์ๆนะครับ ส่วนวัดนี่ถ้า ice wall หมดน่าจะ เกมเหมือนกันนะนิวอินดี้หาตำแหน่งเล่นดีมากนะ เหมือนวัดจะเห็นแล้วด้วย อินดี้ขยับเข้ามาเหมือน ice wall จะหมดนี่ครับปาดไหม เฮ้ยเข้าหัวโอ้โหคมถือว่าคมมากโอ้โหแต่ว่า
First blood.
วัดเหลี่ยมดีกว่านะครับ ไม่จำเป็นต้องดันเลยเมื่อกี้ให้ยืนอยู่ในโคโน่ชิวๆเลยเดี๋ยวถ้าอินดี้มีสติสักหน่อยนึงอ่าอาจจะดึงเชิงสักนิดนึงแล้วค่อยเข้าไปชาร์จนะเมื่อกี้มันติดมันติดโคโน่อยู่แล้วอ่ะถือว่าสูสีนะ ทางด้านของอินดี้แล้วก็วัด ตั้งรับดีฮะวัด เอาละเกมนี้เกมไวครับนี่เห็นไหมฮะตามที่ผมพูดเลยคือเขาเล่นไวกันแล้วนะฮะแล้ววัดทำได้ดีนะครับผม
First blood.
โอ้ลูกซองแบบเข้าเต็มตัวเลยนะฮะลูกซองยาวยิงยากมากนะยิงให้เข้าเต็มตัวแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยยากมากๆการ test หา นักแข่งหน้าใหม่เนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะ สมมุติถ้าพี่ test สองคนนี้แล้วมีคนนึงเด่นมากๆอ่ะแล้วพี่กลับไปดูที่โพสต์ล่าสุดที่พี่โพสต์แล้วยังมีอีก พี่ก็จะเอามา test กับคนแพ้อ่ะ นะฮะพอชนะปุ๊บก็เอาไป test กับคนล่าสุดที่ชนะ มันจะวนไปอย่างเงี้ยจนจนจะหาแบบคนที่ เก่งที่สุดเพียงหนึ่งเท่านั้น หรือว่ามีเก่งสองคนเลยถ้าพี่ชอบสองสไตล์ อาจจะเปิดอีกทีมหนึ่งอ่า เพื่อดันน้องสองคนนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ คือถ้าจะให้พี่ทุ่มทำทีมให้ใหม่คือน้องต้องเก่งมากๆแล้วต้องขยันแล้วก็ต้องตรงต่อเวลา แล้วพี่ก็ต้องศึกษาชีวิตของน้องๆด้วยนะครับ ว่าใครติดเรียนบ้างใครทำงานใครไม่เรียนนู่นนี่นั่นนะมันต้องมันต้องดูหลายๆอย่างด้วย แล้วก็ต้องดูครอบครัวด้วยว่าครอบครัวสนับสนุนหรือเปล่า เอามาดูวัดกันต่อครับ หามุมเล่นดีมาก ยึดตำแหน่งตรงนี้เลยนะอินดี้เห็นแล้วนะครับ จะเล่นยังไง มีวิ่งหลบนิดนึงนะ ดูระยะประชิดกันหน่อย เล่นกันยังไงครับ ระยะประชิดเล่นยากมากนะตรงนี้นะ อินดี้ขยับเข้ามาแล้วครับวัดวัดขอเปิดเลยแล้วกันแล้วตั้งให้วอลไวมากนะฮะแล้วยิงโอ้โหยิงไปสองเม็ดนะครับโดนไม่เต็มนะครับ
First blood.
damage ทำไปแค่ประมาณแปดสิบแปดนะฮะ อินดี้ทำได้ดีนะฮะสำหรับเกมนี้ ส่วนน้องๆที่ไม่ผ่านก็ต้อง ฝึกซ้อมให้หนักกว่านี้หน่อยอ่า นะครับเล่นเลยใน rank โดดลงไปเลยนะครับ ถ้าน้องทำได้อะน้องเจอ fight ไหนน้องก็ชนะได้เชื่อพี่ ถ้าเรายังแพ้อยู่แปลว่าเรายังไม่พร้อมก็ก็ฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็พร้อม เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ทำได้นะครับ อย่ายอมแพ้ก็พอแค่นั้นแหละ หายากมากสำหรับใครที่คุมตัวละครให้แบบผิวๆอ่ะกดตั้งไอวอลก็ตั้งอ่าออกไปซ้ายหันซ้ายก็ไปซ้ายหันขวาไปขวา นะได้ดั่งใจ ได้ดั่งใจที่สั่งเหมือนอินดี้ยังหาไม่เจอครับ เอาแล้วโดนเปิดโอ้โหนี่แหละฮะ
First blood.
วัดหาตำแหน่งเล่นดีพอสมควรนะครับตั้งรับก็ดีนะฮะ แล้วก็ หาตำแหน่งยิงก็ดีเหมือนกันนะครับน้องๆอาจจะมองว่าถ้าพี่ทำมันไฟมันไม่ค่อยมีจุดเด่นอะไรเลยคือเวลารู้ว่าแข่งเนี่ยเวลาเราแข่งเนี่ย feel ความพิ้วเนี่ยมันจะ drop ลงไปหน่อยนะเพราะว่ามันต้องเล่นละเอียดเล่นไม่ประมาทมันต้องดูก่อนอ่าดูก่อนมองก่อนอ่าเช็คก่อนเขาอยู่ตรงไหนแล้วเราอ้อมไปทางไหนได้บ้างอ่ะมันก็อยากจะดูช้าๆนิดนึง พี่ชอบนะการเล่นแบบนี้ชอบมาก อินดี้เริ่มไม่ขยับแล้วนะครับ วัดก็ ขยับน้อยเหมือนกันครับพยายามเล่นอยู่ในพื้นที่ตัวเอง นี่ครับตึงๆมันต้องเล่นอย่างนี้นะฮะเราจะได้เห็นเห็นแบบ เห็นการเล่นของน้องจริงๆนะครับ เนี่ยการเล่นจริงๆอ่ะเหมือนการแข่งอ่ะมันจะเล่นช้าประมาณนี้เลย นะฮะ น้องอินดี้ไม่มีประสบการณ์เรื่องของการลงห้องซ้อมนะมีน้อยมากนะครับส่วนทางด้านของวัดเนี่ยมีประสบการณ์เยอะ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับ มีเปิดไปประมาณสามสิบหก damage แล้วเจาะเลยนะครับไม่ให้เล่นนะครับ แต่ว่ายังปิด ไม่ให้เขายิงนั้นเหลี่ยมโอ้โหหาเหลี่ยมยิงดีมาก ดูการเปิดมุมนะครับ ไม่ได้เปิดเต็มตัวยิงแล้วหลบตลอดแล้วอย่างนี้แก้เกมยังไง โอ้โหหลบไม่ทันนะฮะถือว่าลูกซองอาลูก
First blood.
ยู เอ็ม พี นะฮะของอินดี้คมพอสมควรนะครับ อินดี้ขยับมาบ้าน L แล้วฮะ ส่วนวอต โอ้โหเสียให้วอลฟรีๆฮะจังหวะนี้แต่ก็คือไม่ประมาทนะ ไม่ประมาทนะครับ คือถ้าเขาดักอยู่ก็คือกันได้นะ ถือว่าเล่นละเอียดพอสมควรนะครับ ฝั่งนู้นก็เสีย ice wall เหมือนกันนะครับแล้วขยับมาในบ้านไม้นะครับผม คือตรงนี้นะฮะมัน fight กัน fight เดียวคือรู้เรื่องเลยวัดกันที่ fight เดียวเลยนะฮะ นะครับการเล่นระยะประชิดยังไง นี่ครับโอ้โหวอตทำได้ดีนะฮะ
First blood.
โอ้โห สูสีกันมากสองคนนี้นะครับ การ test ตรงนี้ยังไม่จบนะ มัน test ทั้งหมดประมาณสี่ขั้นตอนเลยนะหนึ่ง test จากโปรไฟล์ สอง test จากการสร้างห้อง สาม test จากการเจอนักแข่งจริงๆอย่าง พี เอส อ่าดิวที่พี่จะคัดมาเพื่อเอามา test น้องน้องน้องนักแข่งหน้าใหม่นะแล้วก็สี่ test สุดท้ายคือการลงห้องซ้อมจริงๆนะฮะการลงในลีกสูงสุดอ่าก็คือห้องพี่เมฆอ่ะที่มีทีมโปรลีกเกือบทุกทีมเลยนะฮะนั่นคือการหาประสบการณ์ที่ดีที่สุดนะ ว่าลงจริงพอลงไปแข่งจริงๆแล้วเนี่ย จะทำได้ไหมอ่าเอาละฮะมาดูกันว่า ใครจะใช้ทรัพยากรได้คุ้มที่สุดนะ วอตเสียให้วอลไปหนึ่งลูกแล้วครับเนี่ยนะฮะการ test จริงๆมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องแบบตึงนะฮะ เอาว่ะเหลี่ยมนี้นะครับโอ้โหดูการ การหามุมเล่นของแต่ละคนไม่มีใครยอมใครเลยนะ แล้วก็โอ้โห
First blood.
คมนะครับถือว่าปาดชุดเดียวล่วงเลยนะฮะน่าจะเข้าหัวด้วยอินดี้นะครับ กลับมาตีเป็น สี่สี่ ได้ น้องๆควรเล่นแบบนี้นะควรควรหา มาตรฐานของตัวเอง ยังไงหายังไงบางทีแบบน้องเนี่ยไปเล่นแบบเล่นกระโดดยิงเลยไฟเลยแบบไฟเร็วเลยบุกไวนะครับพอไปแข่งเนี่ยแล้วน้องเล่นอีกแบบหนึ่งก็เล่นช้าไม่กล้าเล่นอ่ะมันก็กลายเป็นคนละคนละมันกลายเป็นแบบน้องมีการเล่นสองแบบพี่อยากให้มีแบบเดียวเลยถ้าน้องจะเล่นช้าเล่นจังหวะชัวร์ๆก็ซ้อมเล่นแบบนั้นไปเลยในแรงก็เล่นแบบนั้นไปเลยนะครับเวลาแข่งจริงน้องก็จะได้เล่นแบบนั้นก็คือมันจะติดตัวไปตลอดนะครับ ทุกการลงแรงหรือว่าการเล่นห้องซ้อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ต้องต้องเล่นให้แบบให้ละเอียดนะครับ เอาละอินดี้มุมดีกว่านะครับ อินดี้ยังมูโอ้โหแล้วยังไงลูกซองแต่ว่ายังตั้งไอ้วอลปิดได้ไวพอสมควรแต่มุมนี้เข้าไม่ได้โอ้ตั้งไอ้วอลจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วยังไงวอตวอตพยายามยิงโอ้โหแล้วยังแก้เกมกลับมาได้นะทางด้านของอินดี้นะครับ
First blood.
โอ้โดนนำสี่ต่อสามนะจนกลับมาตีเสมอแล้วกลับมานำได้นะของอินดี้ห้าต่อสี่นะครับ ถือว่าแก้เกมได้ดีนะครับ ดันขึ้นมาแล้วทางด้านของ วอตนะครับผม แล้วเปิดจังหวะนี้นะฮะ ไอวอลไวค่อนข้าง ทางไอวอลค่อนข้างจะไวนะครับแล้วเจาะเลยนะฮะจังหวะเจาะเนี่ยจะโดนล้วงเอาง่ายๆนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ยังไงดีใครจะโอ้โหแล้วนะเปิดเปิดก่อนเลยนะทางด้านของ อ่า อินดี้นะครับแล้วโอ้โหบีบให้วอตเล่นยากครับแต่วอตโอ้โหสวนสองเม็ดไม่ร่วง
First blood.
โอ้โห อินดี้เปิดก่อนเลยเล่นก่อนเลยนะฮะเปิดโคโน่เล่นก่อนยืนเล่นก่อนเลยนะครับบีบให้ทางด้านของวอตเนี่ยเล่นยากนะครับ เอาละฮะมีเริ่มขยับแล้วครับ วอตตั้งให้วอลเล่นมุมเดิมเลยนะฮะ ด่านที่แล้วก็เล่นใต้นี้ฮะเล่นยากมากนะครับ ต้องขยับนะครับผม พยายามตั้งให้วอล เข้าไประยะประชิดโอ้โหแล้วยัง
First blood.
ยัง comeback กลับมาได้นะเป็นหกต่อห้านะครับโอ้โหเม็ดแรกเข้าหัวเลยนะครับ โอ้ลำบากนะอินดี้เกมสุดท้ายจะปิดเกมได้หรือเปล่านะสำหรับอินดี้นะ อ่ะเราวงบีบเข้ามาแล้วครับแล้ววอตเห็นแล้วโอ้โหเปิดหัวจังหวะนี้ทำได้ดีมากครับ มาตั้งให้วอลประชิดเลยนะฮะโอ้โหแล้วกลับมาหกหกจนได้นะครับ
First blood.
โอ้โหคือใช้ทรัพยากรน้อยมากนะฮะไอวอลลูกสองลูกก็ปิดเกมได้แล้วฮะหนึ่งคน อินดี้นะครับโอ้โหตั้งไอวอลรอแล้วนะฮะมีเห็นเท้าแล้วนะครับผม อ่ายิ่งวงแคบๆเนี่ยพื้นที่มันเล่นน้อยมันมีให้เล่นน้อยนะครับอ่าเล่นยากแล้วยังไงวอต โอ้โหอินดี้กลับมาพลิกเกมได้นะครับ
First blood.
บีบให้ทางด้านของวอตเล่นยากนะครับผมอ่ะก็หลังจากนี้นะครับผมจะกลับไปดูคอมเมนต์ต่อนะฮะเดี๋ยวจะหาอีกสักสองคนผมมองว่าสองคนนี้เล่นดีนะครับพอจะเสริมอะไรเข้าไปได้อยู่นะครับเดี๋ยวต้องดูว่าอ่าผมจะเปิดทีมใหม่ดีไหมอ่าก็ถ้ามีอีกสองคนที่เล่นดีนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะเปิดอีกทีมหนึ่งอ่าเป็นทีมที่ไว้คัดอ่า สี่พันแปดร้อย ทีมเลย ตายใหม่เลยนะครับถ้าน้องเก่งจริงๆยังไงก็เข้าได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเสริมเรื่องต่างๆเข้าไปนะแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวสองคนนี้ต้อง test ให้จบโดยการที่ต้องไปเจอกับดิวเจอกับสต็อปเจอกับคนในทีม พี เอส นะครับว่า เชิงของน้องเนี่ยพอจะสู้กับนักแข่ง ที่มีประสบการณ์อยู่นิดนึงได้หรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็นักแข่งคนไหนที่หมดไฟในการแข่งแล้วนะครับเผื่อเห็นคลิปนี้อาจจะมีไฟขึ้นมานะครับผม รายการ FreeFire เนี่ยมันเยอะมากเอาจริงๆนะถ้าไม่ติดโควิดนะมันมีรายการเสริมเยอะมากไม่ว่าจะเป็น ชิงระดับภาค เยอะมากๆและรางวัลก็ไม่ใช่น้อยๆนะหลักหลายแสนหลักหลายล้านนะครับถามว่ามีโอกาสไหมก็มีโอกาสทุกคนมีโอกาสหมดนะครับผมอยู่ที่อยู่ที่ตัวเรานะจะทำให้โอกาสนั้นเพิ่มเยอะขึ้นมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ตัวเราเลยนะครับผม ก็สู้ๆครับ ก็คลิปนี้นะครับก็เป็นคอนเทนต์แล้วก็เป็นทีมที่ผมจะสร้างขึ้นมาอีกสักทีมหนึ่งนะฮะก็สุดท้ายแล้วนะฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ให้ผมกับน้องๆชุดใหม่ด้วยนะครับ อีกสองคนยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ อาจจะเป็นน้องก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ